ยืน ยืนกึ่งกลางของรถนะกึ่งกลางของรถอย่าไปยืน มันสามารถยิงได้ไหมรถประกอบนะยิงเลยผมจะพูดในลักษณะของว่าสายตรวจจริงย้อนไปเมื่อประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วตำรวจชุดอรินอ่าไม่ใช่ชุดนี้ชุดของ ชุดการพิเศษของที่สุราษฎร์หันมา ที่สุราษฎร์น้องผมเลยเข้ามาเนี่ยอย่าทำตัวคิดว่าเกิดความเคยชินว่ากูเป็นตำรวจมาถึงปุ๊บอ่ะเปิดประตูลง มาเปิดประตูผลักประตูให้สวนถอยหลังมา ถอยหลังมาครับสมมุติว่ายกชายเสื้อขึ้นหมุนหมุนรอบตัวหมุนฟ้า ปิดประตู เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้า มึงรู้ไหมเนี่ยรถพี่มึง ตาจะไหล ดึงเข้ามาเนี่ยเนี่ยเขาเป็นนายตำรวจด้วยไม่รู้นะหมั่นใจนี่ดึงเอามือเท้ารถ โก่งตัวอ่าโก่งโก่งเนี่ยนี่เท้าเท้า สมมติว่าออกมานิดนึง ครับเท้ารถโก่งมาไอ้นี่ปั๊บที่เหลือ cover ไว้ ไอ้นี่สำคัญมากเพราะมันมันแสดงกิริยาปุ๊บเราเข้ามา cover cover ครับเดินมา cover สองคน ตรงนี้คน ตรงนี้ประมาณ อันนี้นะครับ อีกสองคน อย่าแตกต่างกับในตารางในตารางคือต้องซ้ายขวาอันนี้มันเป็นการโค้ด นะครับ โค้ดอันนี้ห่างประมาณสองเก้าครับ ครับมา เสร็จไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรลุก ไปนั่งข้างหน้า ไปนั่งหน้า นั่งหน้านั่งหน้าปั๊บนั่งเออนั่งเลยนั่งหันหน้าไปด้านนู้น หันหน้านู้นนั่ง จับข้อเท้าให้นั่งจับข้อเท้าปั๊บสั่งตรงนี้สั่ง ลงเพราะเรามีพวกอะไรนี่นุ่นนุ่นวางคนใช่ไหม สั่งสั่งลง
ลงจากรถ
นั่งอ่าเป็นนี่เป็นนี่เคยเป็นโจรสัตว์แล้วบอกไม่เคยเป็นเออปั๊บหมุนตัวเพิ่งเป็นหมุนตัวลงจากเชือกหมุนปั๊บ
ขวาเปิดประตู ตัว
จับอ่ายิงนั่นดักมาเลยหน้ารถปั๊บรู้งาน ปุ๊บ cover cover มันมีใครตรวจไอ้นี่วาง cover ไว้อ่าไอ้ดูโน่นดูโน่นนะอ่าปั๊บ เท้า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 อ่าวางครับดีอย่าลุกอย่าลุกนะว่างแต่ข้อมือข้อมือแขนพับรักแร้ดูปากมันอมอะไรไว้รู้แต่หางมาที่ข้อเท้าเพราะตามซอกตามมันอาจจะเอาปืนออกนะ ปั๊บโอเค ปั๊บไปนั่ง ไปไปนั่งปั๊บ
ขวาเปิดประตู
ปั๊บ
ตัว
ประตู ปั๊บปั๊บเข้าไป cover บอก cover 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 เข้าไปให้มา สามารถเกี่ยวเท้าได้นะสามารถเอาเท้านี่นะเหยียบข้อเท้าเนี่ยลองลองเกี่ยวเท้าเกี่ยวเท้าแล้วกระชากน้องของมืออ่าล้มเห็นไหมครับโอเคเราก็ดูนะครับถ้าตรวจ เราตรวจซีกซีกซ้ายก็ซีกซ้ายมาตรวจระวัง cover ไว้ปล่อยนั้นปุ๊บสมมติเราเปิดด้านซ้ายมาดู
ฝั่งนี้ว่าความสำคัญ
พื้น เบาะโคนด้ามปุ๊บแล้วก็ให้เพื่อนตรวจฝั่งขวาเพื่อนฝั่งขวาตรวจฝั่งขวาครับ แล้วก็ยืนไว้ ตรวจฝั่งขวาพอฝั่งขวาเสร็จปุ๊บ cover คนหนึ่งพื้นเบาะเคาะก็โคนนะ เนี่ยเปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนอ่า เพราะจะมีคนถ่ายรูปถูกไหมถ่ายรูป มามามาแล้วก็เปิดท้าย ท้ายว่ามือแตะไว้ก่อน ท้าย cover นะมีคนถ่ายรูปก็ถ่ายอันนี้ถ่ายรูปเรา รอเล่นมาเปิดท้าย เปิดท้าย วิ่งไม่เอาค่ะนะทำการตรวจเรียบร้อยค่อยปิด บ้าง รับ ไม่ไม่แน่นปุ๊บประมาณหนึ่งฝ่ามือ ได้รถอ่าประมาณหนึ่งฝ่ามือไม่บรักไม่บอกนะเนี่ยแต่ถ้าปิดอย่างเงี้ย โอ้โหเครียดเลยเครียดเลยนะโอ้โหไม่น่าเลยนะดูประมาณ ประมาณหนึ่งฝ่ามือ ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับดู โอ้ไฟแตกเลยโอ้โหไฟแตกแล้วต่อไปเปิดหน้ารถ กระโปรงรถนะ ยังไงวะเนี่ยของรถ มาดู มาดูห้องเครื่องไอ้นี่โคตรสกปรกเลยไม่ดูแล นี่นะแบตเตอรี่ก็ นี่นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือมันจะเกิดน้ำหนักที่พอดีไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรให้ความเชื่อประมาณไม่ว่าจะเบนซ์ถ้าเป็นเบนซ์ เจ็ดหมื่นจ้า ต่อไปที่เสีย
รถตัว
อ่าทำท่าเพื่อนทำท่าเลิกในเสื้อ
เดินมาเดินมา
ปิดประตู เคลื่อนตัวมาแรกมาแรกครับพี่ ปิดประตูก่อนไหม ตอนนั้นปิดประตูไหม ไม่ไม่รู้มั่วไม่ตอนนั้นที่อ่าก่อนมาเดิน เดินไปอยู่ตรงมุมห่างประมาณสามถึงห้าเมตรตรงมุมตรงมุมพี่อ่าพี่เคลื่อนตัวมามา เคลื่อนตัวมาตรงพี่อย่าอ้อมเดินนี่แหละปื๊ดมาปั๊บมุมปั๊บก็ถึงแล้ว เดินเข้ามาเข้ามาต่อหลังเดินเข้ามาต่อหลัง เข้ามาต่อหลัง พอต่อหลังปุ๊บพี่เคลื่อน ค่อยมองตาจะไปซ้ายเคลื่อนคู่กันด้านซ้ายตรงนี้ระวังมองอันนี้มองคู่ใครคู่มันเดิมอันนี้เรามองคู่นี้พี่มองนี้คือ พี่กับพี่มองซ้ายตรงนี้พี่มองขวาแต่นี่มองตูดเพื่อนแล้วมองในนี้ครับตามกลางรถห่างประมาณสองถึงสาม มองปั๊บนะ พี่ยักหน้า cover เดี๋ยวพี่ระวังไว้ก่อนนี่นี่นะตานี่ปั๊บไปกลางรถ cover cover เข้ามาชาร์จมา เหยียบปุ๊บไล่ไปนู่นเลยมาพี่ยืนบล็อก นิ้วสั่น
คนนี้คนนี้
คนนั้นหน้านั่ง นั่นหน้าลงมา
ดันพี่อย่าไปใกล้มันขยับมาห่างสองเมตรอ่าชำเลืองมอง
ยกมือขึ้น ตัว
มือปืน อ้าวไอ้บล็อกเหยียบเหยียบปุ๊บล็อกปั๊บเตะขาเดี๋ยวเดี๋ยวมือนี่ปั๊บเตะขาปั๊บ
อย่าลืมคนในรถเนี่ย
ปั๊บ ปั๊บเออ ปั๊บปั๊บนอนปั๊บนอนเลยปั๊บล็อก ปั๊บดูมีอะไรไหม ปั๊บมีอะไรไหมอ่า
cover cover เหยียบไว้ก่อนเหยียบไว้เออเหยียบไว้เหยียบไว้มันล็อกแจมอยู่แล้วเหยียบไว้เลย
อ่ะเคลียร์ เคลียร์เคลียร์
ร้อยเอาไปไว้นู่น
ปั๊บทำการเคลียร์ให้เรียบร้อย
จับมันเอียงตัวต้องจับมันเอียงเอาเข่าล่างขึ้นมา
อ่าแล้วจับประคองนี่ขึ้นมาดูแลมันดีหน่อยแล้วยกหัวไหล่เดี๋ยวมันกระชากนะเดี๋ยวอ่า ปั๊บไปนั่งปั๊บ
ทีนี้แตง
ปั๊บ มีทหารหรือเปล่านะแทงเข้าไปเลยปั๊บเดินมาถึงกดปั๊บปั๊บเรียกสองศูนย์มาเอาผลงาน
จ้า
รถมา จบนะ
ไม่ชนนะ อ่าซ้อมติดเดี๋ยวเพื่อนมาครับรถอันนี้เดี๋ยวป้าป้าสกัดสกัด เพื่อนเพื่อนโอ้โหตะวัน อ่า ครับ มาโอ้ป้าโอเคบล็อกหยุดหยุดนะหยุดปุ๊บ
เนี่ย นี่
โอ้นี่มามาถึงปุ๊บนี่มาหยุดก่อนพี่หมุนตัวปิดปิดเครื่องเรียบร้อยดับเครื่องก่อนพี่ ดับเครื่องให้เรียบร้อยพี่อย่า ดับเครื่องพี่
ขอเปลี่ยนตัวเป็นตัวก่อน อ่ะ เอาครับมาใครตำรวจ ไม่ยอมลงนะขอให้มือจับพวงมาลัยไว้
มันจับพวงมาลัยไว้
เปิดตัวให้กว้าง
เปิดตัวให้กว้าง
ไม่ลงไม่ยอมลงไม่ลงไม่ยอมลง
ขาช้า
ไม่ยอมลงไม่ยอมลงจับมือเข้ามาเพื่อน cover เหยียบปุ๊บเนี่ยก็จับ
ลง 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 นั่งลงนั่งลง
เพราะอะไร
ที่ไหนที่ตา ไขว้ข้อเท้าอย่าลืมขั้นตอนไขว้ข้อเท้าอ่ะ
นี่ เพื่อนร่วมงานเดี๋ยวจะไขว้ข้อเท้า
เหยียบขาไปหน้า ปุ๊บเราต้องเอารถเข้าไปโรงพักใช่ไหมก็เรียกสองศูนย์มาให้มารับตัวเดี๋ยวเราให้ใครขับไปหรือเราให้เขานั่งไปหรือยังไงก็แล้วแต่อันนี้พื้นที่ของเราครับ